ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตถึงยังไม่ให้สิ่งที่หวัง ทำไมต้องอดทนมากกว่าคนอื่น ทำไมเส้นทางของเราดูยากกว่าที่คิด ขอให้รู้ไว้ว่า โชคชะตาไม่ได้ลืมคุณเลย เขาแค่กำลังดูอยู่ว่า คุณกำลังสร้างอะไรให้ตัวเองอยู่หรือเปล่า บางคนขอความรัก แต่ยังไม่รู้จักรักตัวเอง บางคนขอความมั่นคง แต่ใจยังสั่นไหวกับคำพูดของคนอื่น บางคนขอความสำเร็จ แต่ยังไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควร กฎแห่งแรงดึงดูดไม่ให้สิ่งที่เราอยากได้ แต่ให้สิ่งที่ เราพร้อมจะรับ ช่วงเวลาที่คุณต้องยืนด้วยตัวเอง คือช่วงเวลาที่คุณกำลังสร้างฐานะชีวิต ทั้งในเรื่องความคิด วินัย ความรับผิดชอบ และความเคารพในคุณค่าของตัวเอง และช่วงเวลาที่คุณต้องผ่านความรู้สึกโดดเดี่ยว คือการฝึกให้ใจคุณแข็งแรง ไม่หวั่นไหวกับการถูกมองข้าม ไม่สั่นคลอนเมื่อยังไม่ถูกเลือก เพราะของขวัญชิ้นใหญ่ ไม่ใช่แค่ความรัก ไม่ใช่แค่เงิน ไม่ใช่แค่ความสำเร็จ แต่มันคือชีวิตแบบใหม่ ที่ถ้าคุณยังไม่แข็งแรงพอ มันจะกลายเป็นภาระ ไม่ใช่พร จักรวาลกำลังรอวันที่คุณพูดกับตัวเองได้ว่า ไม่ว่าใครจะเลือกฉันหรือไม่ ฉันก็ยังเห็นคุณค่าของตัวเอง กำลังรอวันที่คุณไม่ยอมแลกศักดิ์ศรีกับความรักครึ่งครึ่งกลางกลาง ไม่ยอมลดมาตรฐาน เพียงเพราะกลัวการอยู่คนเดียว และเมื่อวันนั้นมาถึง ของขวัญที่คุณรอ จะเข้ามาอย่างสงบ ไม่ต้องวิ่งไล่ ไม่ต้องอ้อนวอน ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง คุณจะรู้ทันทีว่า สิ่งนี้ เหมาะกับคุณ เพราะคุณพร้อมแล้วจริงๆ โชคชะตาไม่เคยปฏิเสธคุณ เขาแค่กำลังเตรียมคุณ ให้ยืนอยู่ในชีวิตที่ใหญ่พอสำหรับสิ่งดีๆที่คุณสมควรได้รับ วันที่คุณเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ต้องอธิบายตัวเอง ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องขอความเข้าใจ คือวันที่พลังงานของคุณเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คุณจะดึงดูดคน โอกาส และความรักที่ไม่ทำให้คุณต้องฝืนเป็นใคร ของขวัญชิ้นใหญ่จะมาในรูปแบบของความสงบ ความมั่นคง และความสบายใจ ไม่ใช่ความตื่นเต้นปนความกังวล เพราะคุณได้เติบโตพอแล้ว ที่จะรับสิ่งดีๆ โดยไม่ต้องแลกกับตัวตน จำไว้นะคะ ชีวิตที่ใช่ จะไม่ทำให้คุณรู้สึกเล็กลง คนที่ใช่ จะไม่ทำให้คุณต้องพยายามเกินจำเป็น และจักรวาลจะไม่ส่งอะไรมาให้คุณ ถ้ามันไม่รู้ว่าคุณคู่ควรกับมันจริงๆ